สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ออกมาชมธรรมชาตินะคะทุกคน มาชมธรรมชาติด้วยกันค่ะ สวยค่ะทุกคน บรรยากาศสวยมากค่ะทุกคน ข้างล่างมีน้ำตกอีกแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศสวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เห็นแล้วไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะทุกคน นะคะ บรรยากาศ สะพานค่ะทุกคน แต่ไม่ลงไปหรอกนะคะ นะคะบรรยากาศ ไม่อยากจากไปเลยค่ะทุกคน เดินชมบรรยากาศค่ะทุกคนดู สวยค่ะ ดูพระอาทิตย์ ผู้คนเข้าไปไหนหมดไม่รู้นะคะเนี่ย เดินในเงียบเลยค่ะ บ้านเมืองเขาเงียบสงบดีค่ะทุกคนดู เงียบมากเลยค่ะไม่รู้คนหายไปไหนหมดนะคะ เห็นคนออกมาเดิน เล่นค่ะแต่ไม่เยอะ เขาหายไปไหนหมด โอ้ทุกคนคะ เหมือนเมืองร้างเลยนะคะทุกคน เงียบสงบดี เออค่ะ เออ คนหายไปไหนหมดเนี่ย บรรยากาศค่ะทุกคน สวยค่ะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคน มีคนเดินอยู่นะคะ แต่คนไม่ค่อยเยอะ โอ้ยเห็นผลไม้อีกแล้วค่ะทุกคน หมากอะไรคะเนี่ย กินได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเต็มต้นเลย
Oh, is it plum?
อะไรนี่ไม่เริ่ม กินได้ ไหม
Looks like plum, but I don't know. Plum to me.
สุกเต็มต้นเลยเนาะ มาดู เห็นบ้านสวยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ บ้านหลังนั้นสวยมากเลยค่ะ เงียบสงบดีเลยค่ะทุกคน เงียบสงบมากๆเลย ผู้คนไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยวุ่นวาย สะอาดดีนะคะทุกคน มองไปทางไหน อุ้ยหมากอะไรเนี่ย หมากสตอหรือเปล่าเนี่ย หมากอะไร <laughs> สตอหรือเปล่าคะเนี่ย หมากอะไร สตอฝรั่งเหรอ หรือหมากอะไรเนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน หมากอะไรเนี่ย กินได้หรือเปล่าเนี่ย โห เต็มต้นเลยค่ะ หอยยุบอยู่ยับยางอยู่ค่ะ เบิ่ง หมากอะไรวะเนี่ย เงียบสงบดีค่ะทุกคน บรรยากาศ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ